ใบกระท่อมช่วยให้ออกกำลังกายได้ดีขึ้นจริงเหรอ สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาตอบคำถามให้กับหลาย ๆ คนที่สงสัยเรื่องนี้มาก ๆ เลยครับ เกี่ยวกับเรื่องของพืชกระท่อมนั่นเองครับผมหรือว่าใบกระท่อมที่เรารู้จักกันนะครับ ก็ใบกระท่อมเนี่ยนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนนะครับผมมันอยู่ในกลุ่มของยาเสพติดให้โทษนะครับผมเช่นเดียวกันกับกัญชานะครับแต่ว่านะครับผมมาในตอนหลังเนี่ยผมรัฐบาลได้มีการปลดล็อกครับผมนะครับเมื่อวันที่ 24 สิงหาที่ผ่านมานี่ครับผม 24 สิงหาปี 64 ครับได้มีการปลดล็อกตัวของพืชกระท่อมครับผมให้ออกจากกลุ่มของสารเสพติดให้โทษ คือพูดง่ายๆว่ามันถูกกฎหมายแล้วนั่นเองครับผมเนื่องจากว่ามันมีสรรพคุณในเรื่องของยา แล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถ ลดอาการที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราได้ครับผมนะครับหลายคนอาจจะงงว่าจู่ๆเนี่ยจากเดิมเนี่ยมันเป็นสารเสพติดให้โทษใช่ไหมแล้วทำไมมันกลายเป็นของที่ถูกกฎหมายได้วะนะต้องบอกก่อนครับผมพืชกระท่อมครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ครับผมชื่อว่า Mitragyna speciosa นะครับผมมันเป็นพืชในกลุ่มของกาแฟนั่นเองครับผมมันอยู่ในวงของกาแฟนะครับแล้วก็ในตัวของ พืชกระท่อมเนี่ยครับผมมันจะมีสารไมโทรไจนีนอยู่นะครับผมซึ่งเป็นสารประเภทแอลคาลอยด์นะครับที่ทำให้เรามีอาการเคลิ้มฝันนะครับผมทำให้เรารู้สึกมึนงงนะครับแล้วก็อาจจะเจอภาพหลอนได้ครับผมสาเหตุทั้งหลายเหล่านี้ครับผมด้วยความเป็นอัลคาลอยด์ของมันครับมันเลยกลายเป็นสารเสพติดให้โทษในสมัยก่อนนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราใช้ในโดสที่ถูกต้องครับผมมันเป็นตัวช่วยเราอย่างยิ่งในเรื่องของสุขภาพเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าในทางการแพทย์ครับต้องบอกก่อนว่าคือมันมีคุณประโยชน์หลายอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอามาใช้ในเรื่องของแก้อาการนอนไม่หลับนะครับหรือเอามาแก้ในเรื่องของจิตเวชบางอย่างเช่นคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับผมหรือว่าคนที่เป็นโรควิตกกังวลครับผมก็ช่วยได้เช่นกันนะครับหรือมากไปกว่านั้นคือการช่วยแก้นะครับผมอาการปวดต่างๆในร่างกายครับผมไม่ว่าจะปวดจากระบบประสาทปวดกล้ามเนื้อปวดนู่นปวดนี่พืชกระท่อมครับผมหรือว่าใบกระท่อมเนี่ยช่วยทำให้เราคลายอาการปวดลงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยครับผมและที่สำคัญคือสำหรับคนที่มีความเครียดอยู่มันช่วยทำให้ผ่อนคลายได้ครับผมแล้วก็ป้องกันการเป็นโรคซึมเศร้าได้นั่นเองครับถ้าใช้ได้ถูกโดสนั่นเองนะครับผมแต่ทีนี้ผมจะไม่ได้มาพูดถึงประโยชน์ของใบกระท่อมที่มีผลกับเราในทางการแพทย์นะครับแต่จะมาพูดให้คนที่เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายหรือคนที่ชอบเพาะกายครับผมฟังว่าไอ้พืชกระท่อมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อคนที่ออกกำลังกายยังไงบ้างครับผมซึ่งผม list มาทั้งหมด4ข้อด้วยกันนะครับผมอย่างแรกครับผมคือมันช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อหลังจากที่เราฝึกครับผมนะครับคือต้องบอกก่อนว่าไอ้พืชกระท่อมเนี่ยคุณสรรพคุณเด่นๆของมันเลยนะคือการลดอาการปวดครับผมหลายคนที่เป็นนักเพาะกายครับผมหลายคนที่เป็นนักกีฬาครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในตารางการฝึกของเขาจะฝึกอย่างหนักและฝึกยาวนานใช่ไหมครับร่างกายจะมีการอ่อนล้าและมีอาการเจ็บปวดเนี่ยตามส่วนต่างๆของร่างกายครับผมในส่วนของกล้ามเนื้อนะครับการที่เราใช้พืชกระท่อมอย่างถูกต้องต้องบอกก่อนว่าอย่างถูกต้องนะครับทำให้อาการปวดเหล่านี้มันทุเลาลงและก็หายไปแล้วสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถฝึกได้หนักใหม่ในวันถัดไปนั่นเองนะครับผม มาในอย่างที่2ครับผมก็คือมันช่วยควบคุมความอยากอาหารได้ชะงัดนักแหละนะครับผมต้องบอกก่อนว่าพืชกระท่อมนะครับผมมันทำให้เรารู้สึกแบบเคลิ้มใช่ไหมครับทำให้เรารู้สึกสบายทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคว่ะเราอยู่ได้มันโอเคว่ะนะครับผมซึ่งตัวของพืชกระท่อมครับผมทำให้เราลดความอยากอาหารได้ทำให้เรารู้สึกหิวน้อยลงครับผมหลายคนที่อยู่ในช่วงของการ diet นะครับผมหลายคนที่อยู่ในช่วงแบบเหมือนอย่างเพาะกายอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วอยู่ในช่วงที่แบบต้องกินแคลอรี่ต่ำๆตัดแป้งหรือทำ fasting ยาวๆอะไรเงี้ยนะผมการกินพืชกระท่อมครับผมนะครับจะช่วยทำให้เขาสามารถควบคุมความอยากอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเขาจะรู้สึกหิวน้อยลงครับผมแล้วเขาจะรู้สึกโอเคกับการกินพลังงานที่น้อยๆครับผมและคืออย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ผมชอบในตัวของใบกระท่อมครับอันนี้คือผมไม่ได้ใช้เองนะแต่ว่าสิ่งที่ผมศึกษามาแล้วผมได้แบบชอบเลยก็คือเวลาเราฝึกหนักครับผมแล้วเวลาที่เรากินแคลอรี่น้อยๆเราจะมีสภาวะ demotivate นะผมคือเราจะแบบ ไม่อยากออกกำลังกายอ่ะเราจะไม่อยากฝึกแล้วเนี่ยไม่อยากจะทำอะไรเลยครับคือแบบแม่งโอ้โหโคตรแบบไม่รู้ว่าจะพูดว่าอะไรดีอ่ะคือมันไม่ไหวจริงๆครับผมแต่ตัวของพืชกระท่อมครับผมช่วยทำให้เรา motivate นะครับช่วยทำให้เราเนี่ยมีแรงกระตุ้นในการที่จะออกกำลังกายในวันถัดๆไปครับผมนะครับนี่คือประโยชน์ข้อที่3นะครับก็คือมันช่วยกระตุ้นความต้องการในการออกกำลังกายให้กับเรานะผมเนื่องจากว่าคือต้องบอกก่อนว่าไอ้พืชกระท่อมเนี่ยครับผมมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วมันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยลดอาการปวดต่างๆตามร่างกายได้ลดความหิวความอยากอาหารได้เพราะฉะนั้นมันทำให้เราแบบเหมือนมีแรงพุชออกไปครับผมทำให้เราสามารถที่จะฝึกได้หนักขึ้นในทุกๆวันที่เราแบบอยู่ในสภาวะที่แบบกิน low calories ฝึกหนัก cardio เยอะอะไรประมาณนี้ครับผมนี่คือตัวช่วยนะนี่คือข้อที่3นะครับมาในข้อที่4ครับผมก็คือการใช้พืชกระท่อมนะครับผมเป็นตัว pre workout นั่นก็คือมันทำให้เรามีความทนทานเพิ่มมากขึ้นครับผมนะครับจริงๆเนี่ยมันมีคำบอกเล่าครับผมจากสายปั่นนะครับผมสายปั่นจักรยานหรือว่าคนที่ฝึก weight training แบบหนักๆครับผมแล้วก็ใช้พืชกระท่อมเนี่ยครับผมเป็นตัว pre workout นะครับคือกินก่อนที่จะ ออกกำลังกายนั่นเองครับพบว่านะครับผมเขามีความทนทานเพิ่มมากขึ้นเขาฝึกได้ยาวขึ้นและเขาสามารถฝึกได้หนักขึ้นครับผมมันเหมือนแบบระบบประสาทของเขาเนี่ยมันมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นนะครับผมเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นก็คือมันช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อของเราได้ครับผมเวลาเราแบบเหมือนดันจนแบบเล่น bench press ใช่ไหมสมมติดันอกใช่ไหมครับ เล่นจนแสบไม่ไหวถ้าเกิดถ้าในสภาพเดิมของเราเนี่ยคือมันจะแสบแล้วมันทนไม่ไหวแล้วมันต้องหยุดใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นพืชกระท่อมครับผมถ้าเราใช้พืชกระท่อมเป็นตัวเสริมนะผมในการออกกำลังกายกับเราในการออกกำลังกายของเราครับผมมันจะทำให้เรามีความทนทานเพิ่มมากขึ้นอาการปวดอาการแสบมันจะลดลงและทำให้เราสามารถทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมการใช้สิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องรู้จัก side effect ของมันก่อนนะครับผมซึ่ง side effect ของมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับผมถ้าเกิดใครที่เคยใช้ใบกระท่อมนะครับผมเป็นสารเสพติดสมัยก่อนอันนี้ผมพูดก่อนนะครับก็คือก็จะรู้ว่าพิษสงของมันเนี่ยร้ายแรงและโหดร้ายกับเรามากทีเดียวครับผมอย่างแรกครับผมที่มันจะทำร้ายเราเลยคือความต้องการทางเพศของเรามันจะหายไป มันจะลดลงแบบฮวบฮาบเลยครับคือมันจะแบบไม่รู้สึกอะไรเลยเอางี้ดีกว่านะครับผมการใช้ใบกระท่อมเยอะมากจนเกินไปครับผมทำให้เรารีแลกซ์ทำให้เราผ่อนคลายมากก็จริงแต่มันทำให้ความต้องการทางเพศของเรามันหายตามไปด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้คือไม่ดีเลยเนาะนะครับมาในอย่างที่2ครับผมก็คือมันจะทำให้เราปวดท้องแล้วก็มีอาการท้องไส้ปั่นป่วนนั่นเองครับถ้าเกิดเราใช้ในโดสที่สูงมากหรือว่า เราใช้มันผิดวิธีนะผมมันจะทำให้เรามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงได้ครับผมซึ่งอันนี้ก็คือพูดเลยว่ามันเป็นประสบการณ์จากคนที่เขาเรียกว่าใช้มันเป็นประจำแล้วก็บางทีใช้ผิดๆครับผมก็จะเจออาการปวดท้องเนี่ยอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับและที่แย่ไปกว่านั้นครับผมก็คือถ้าเกิดคุณใช้ในโดสที่สูงเกินไปครับแทนที่มันจะช่วยทำให้คุณออกกำลังกายได้ดีช่วย motivate คุณให้คุณสามารถฝึกได้หนักขึ้นนะครับผมแทนที่มันจะเป็นประโยชน์มันกลับกลายเป็นว่ามันทำให้คุณมึนงงครับผมมันทำให้คุณรู้สึกปวดศีรษะนะครับมันทำให้คุณเห็นภาพหลอนมันทำให้คุณเคลิ้มมากจนเกินไปแล้วก็แบบคือไปกลายเป็นว่าคือแบบแม่งเมาอ่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้เลยและสุดท้ายคุณก็เสพติดมันครับผมแล้วก็คือทีนี้กลายเป็นว่าจากเดิมเนี่ยนะครับผมจากเป็นสายออกกำลังกายแม่งกูกลายเป็นสายกระท่อมแล้วคือทีนี้กูเสพแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนว่าพืชกระท่อมครับผมคือถึงแม้ว่ามันจะหลุดออกจากความเป็นสารเสพติดให้โทษแล้วก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมมันมีเหรียญ2ด้านมันเป็นดาบ2คมนะครับถ้าคุณใช้ได้ถูกนะครับผมมันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแต่ถ้าเกิดคุณใช้ผิดๆแน่นอนครับผมมันเข้ามาทำลายคุณแน่นอนครับมันทำให้คุณแย่ลงแน่นอนมันทำลายชีวิตคุณได้แน่นอนครับผมเพราะฉะนั้นครับฝากเอาไว้เลยนะสำหรับคนที่จะใช้พืชกระท่อมครับผมจริงๆเนี่ยคือผมไม่ได้มีอะไรที่ against กับพืชกระท่อมนะจริงๆอ่ะส่วนตัวผมก็อยากใช้เหมือนกันผมอยากลองว่ามัน feel ไหนเหมือนกันนะครับก็จะไปลองหาดูนะครับผมแต่สิ่งที่ผมสามารถแนะนำได้ตอนนี้คือสิ่งที่ผมทำการบ้านมานะครับก็คือถ้าเกิดคุณจะใช้พืชกระท่อมนะครับผมมี2วิธีในการใช้มันครับนั่นก็คือ1นะครับคือการเคี้ยวมันนะครับผมแต่การเคี้ยวมันนะครับผมคุณจะต้อง make sure ว่าคุณไม่เคี้ยวเอาก้านเข้าไปด้วยนะครับผม2นะครับผมคือคุณจะต้องเคี้ยวและคายออกไม่ใช่กลืนเข้าไปนะครับถ้าเกิดคุณกลืนกากของใบกระท่อมเข้าไปครับผมมันจะมีสภาวะเขาเรียกว่า ถุงท่อมนะผมมันจะเป็นเขาเรียกเป็นก้อนแข็งๆที่อยู่ในท้องคุณนะครับผมและคุณจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงนะครับและที่สำคัญคือมันถ่ายออกยากและร่างกายมันระบายออกไม่หมดนะครับผมซึ่งเป็นผลเสียต่อร่างกายนะครับและอีกวิธีหนึ่งครับผมก็คือการต้มนั่นเองครับผมการต้มใบกระท่อมครับผมก็คือคล้ายๆกับการต้มชานะครับแต่ว่ามันจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือการบีบมะนาวลงไปครับผมก่อนที่คุณจะกรองกากออกนะครับคือคุณห้ามกินใบกระท่อมพร้อมกับกากโอเคไหมห้ามดื่มใบกระท่อมพร้อมกากกระท่อมของกากกระท่อมนะครับก็เกิดถุงท่อมได้เช่นกันนะครับผมเพราะงั้นนะครับคือให้คุณบีบมะนาวก่อนสาเหตุที่ต้องบีบมะนาวเพราะว่าคือถ้าเกิดเราต้มใบกระท่อมเพียงอย่างเดียวเนี่ยครับผมไอตัวของสาร ไมโทรไจนีนเนี่ยครับผมมันจะแปรสภาพกลายเป็นคล้ายๆกับเกลือครับผมเพราะฉะนั้นการบีบมะนาวลงไปครับผมมันทำให้ ตัวของสารไมโทรไจนีนเนี่ยมันมีการละลายตัวอยู่ในตัวของน้ำอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับผมมันทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่จากการดื่ม น้ำใบกระท่อมนั่นเอง ซึ่งโดสในการใช้ใบกระท่อมครับผมคือจริงๆผมไม่ใช่สายเขียวโอเคไหมผมไม่ใช่สายใบกระท่อม แต่ว่าสิ่งที่ผมทำการบ้านมาผมแล้วก็สิ่งที่ศาสตราจารย์หลายๆท่านเนี่ยให้คำแนะนำมานั่นก็คือ คุณไม่ควรใช้ใบกระท่อมเกินวันละ 5 ใบ ไม่ว่าจะเคี้ยวหรือต้มก็ตามครับผมไม่ควรเกินวันละ 5 ใบ แต่ถ้าเกิดเป็นสายทางฝรั่งครับผมทางต่างประเทศนะครับคือถ้าเกิดว่ามันมาเป็นแคปซูลอะไรแบบนี้นะครับผมคุณไม่ควรใช้เกิน 3 ถึง 5 กรัมต่อวัน คือที่นี่คือสุดแล้วนะครับคือพอแล้วนะครับถ้าเกิดมากไปกว่านั้นถือว่า overdose นะครับผมถือว่าคุณเนี่ยใช้มันมากเกินไป และคุณอาจจะเจอภาพหลอน คุณอาจจะมึนงง คุณอาจจะปวดศีรษะ คุณอาจจะปวดท้อง คุณอาจจะเสพติดมัน คุณอาจจะเจอเรื่องแย่ๆครับผมจากการใช้พืชกระท่อมนะครับ เพราะฉะนั้นครับผมพืชกระท่อมผมสรุปตรงนี้นะครับคือสำหรับคนออกกำลังกายนะหนึ่งเลยนะผมก็คือมันทำให้คุณเนี่ยมีความทนทานขึ้นแน่ๆครับผมมันช่วยทำให้คุณผ่อนคลายขึ้นนะครับสองเลยก็คือมันช่วยควบคุมความอยากอาหารให้กับคุณแน่ๆสำหรับคนที่ diet อยู่นะครับผมอันนี้คือช่วยนะครับสามเลยครับผมก็คือมันช่วย motivate คุณทำให้คุณอยากออกกำลังกายมากขึ้นนะครับทำให้คุณฝึกได้หนักมากขึ้น และ4ครับผมมันช่วยทำให้คุณสามารถฟื้นตัวจากการออกกำลังกายอย่างหนักได้ครับผมในช่วงที่คุณแบบเหมือนต้องอยู่ใน regimen ที่แบบฝึกหนักๆจริงๆครับผมพืชกระท่อมช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายลงได้ และสามารถฝึกได้หนักมากขึ้นในวันถัดไปได้นั่นเองครับผมแต่อย่างไรก็ตามคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นเพียงคำแนะนำและเป็นสิ่งที่ผมทำการบ้านมาและมานำเสนอ แต่ผมไม่ได้โปรโมทการใช้โอเคไหมครับผมแค่บอกพูดถึงประโยชน์มัน แต่แน่นอนมันมีโทษ เพราะฉะนั้นศึกษาถึงโทษของมันด้วย ศึกษาถึง side effect ของมันด้วยครับผมผลข้างเคียงของมัน ว่ามันมีผลข้างเคียงอะไรบ้าง และเราต้องใช้ในโดสเท่าไหร่ครับผมใช้ในจำนวนเท่าไหร่ แล้ววิธีการใช้ใช้อย่างไร อันนี้ผมบอกไปค่อนข้างจะละเอียดแหละนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับดูเพียงแค่คลิปนี้ไม่พอนะผมคุณจะต้องทำการบ้านเพิ่มเติมก่อนที่คุณจะใช้จริงครับผมและใช้แต่น้อย ใช้แต่พอดี อย่าใช้มากจนเกินไป อันนี้ผมบอกกับนักเรียนของผมทุกๆ คนจริงๆ ไม่ว่าเขาจะใช้สเตียรอยด์เขาจะใช้ยาตัวไหนหรืออะไรก็ตามครับผมนะครับ การ overuse ครับผม การ abuse คือการใช้แบบบ้าๆบอๆครับผมไม่เคยสร้างผลดีให้กับใครเลยสักคนครับผมในมวลมนุษยชาติของเราผมพูดเลยตรงนี้นะครับ เพราะงั้นการ abuse การใช้แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวครับผมเป็นสิ่งที่ทำร้ายคุณอย่างเต็มที่เลยครับ เพราะงั้นฝากเอาไว้เลยนะว่าต้องทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับอันนี้คือแค่เอามานำเสนอเฉยๆโอเคไหมนะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆ สัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ